ผู้สนับสนุนการจัดงานและก่อนขอเรียนเชิญที่โต๊ะเลยนะครับ
เนี่ย
งานอันนี้คือ
อะไรครับเนี่ยรวมกันแล้ว
ปลาทูน้ำปลาหวานสะเดาค่ะ
ด้วยกันในการจัด
ปลาทูย่าง
ปลาทูย่างน้ำปลาหวานกับสะเดา
ปลาทูกระเทยแล้วปลาทูสาว
ปลาทูสาวค่ะ ดูแม่ค้าสิคะ
แม่ค้าสาวฮะ
ค่ะ
แม่ค้าสาวเหรอ
ค่ะสาวมากค่ะ
น่าทานมากเลย
ด้วยจานกลางใสเลยนะครับสำหรับเมนูปลาทู10 บาทของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ จานแรกออกมาแล้วครับเครื่องปรุงอยู่ด้านนี้นะครับเครื่องปรุง แล้วก็ปลา ท่านผู้ว่าเองนั้นนะครับ ทราบว่า มีครัวในบ้าน นะครับ ท่านปรุงปลาทู อย่างที่บอกนะครับว่าท่าน เคย ดำรงตำแหน่ง ผู้ว่าการชั้นผู้ใหญ่ของจังหวัดสมุทรสงครามแม่กลอง
ทานปลาไม่เป็น
วันนี้ท่านมีหลายใจก็ได้ข้อแนะนำอย่างดีจากประสบการณ์ของ